ฝากไปถึงไอ้คนคิดไอเดียรถเสีย ปรับ100 บาทต่อนาทีหน่อย ถามจริงๆเหรอที่บ้านเนี่ย ออกรถเดือนละคันเหรอ รถมึงถึงได้ไม่เคยเสียเลยเนี่ยออกรถใหม่ตลอดเนี่ย พวกกูก็ไม่ได้อยากขับรถเสียนะเว้ย แต่รถมันเสียเองก็รถมันเก่าตอนไปถอยก็ถอยมือสองมา มึงไม่อยากให้กูขับรถเก่าไปเสียกลางทางมึงก็เอาตังค์มาให้กูยืมสิ จะได้ไปออกรถใหม่ ดีไหม ไอ้รถชนกันก็เหมือนกันเนี่ย รถชนเนี่ยมันเป็นเหตุสุดวิสัยออกรถมาคันเป็นแสนไม่มีใครอยากขับไปชนหรอกเว้ย แต่มันเป็นอุบัติเหตุเหตุสุดวิสัย พอรถชนกันแล้วก็ไม่มีใครอยากอยู่กลางถนนนานอยากรีบกลับบ้านทั้งนั้นน่ะ แต่ทำไมต้องอยู่กลางถนน ก็ประกันไม่มามึงจะกลับบ้านยังไงอ่ะ ประกันมันไม่มา รอประกันทีนึงชั่วโมง2 ชั่วโมง จะให้กูกลับบ้านยังไง กูโทรไปตามแล้วกูโทรไปเร่งมันแล้ว พี่พี่อยู่ไหนแล้วเนี่ยผมรอชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ยรอนานมากเลยเนี่ย โอ้ยน้องใจเย็นๆนะวันนี้รถติดมากเลยพี่หลายเคส เนี่ยกำลังจะถึงอโศกแล้ว เอ้า รถกูเสียอยู่วิภามึงไปทำไมอโศกวะ ประกันหลงทางความผิดพวกกูเหรอ คิดไอเดียมาแบบเนี้ยตำรวจแม่งยิ้มหวานเลยนะกูได้เพิ่มอีกหนึ่งข้อหาละ นาทีละ100 บาทชั่วโมงละ 6,000 2 ชั่วโมง 12,000 คิดมาได้ยังไงวะ คุณเป็นข้าราชการเนี่ย คิดอะไรให้มันอยู่ในพื้นฐาน ของการปกป้องสิทธิพลเมืองหน่อยได้ไหม นะ คิดอะไรให้มันอำนวยความสะดวกกับประชาชนคิดอะไร ให้มันปกป้องสิทธิของประชาชนน่ะ ไม่ใช่ไปคิด เพิ่มข้อหาให้ตำรวจทุกวันนี้แม่งก็ปรับกูเยอะอยู่แล้วจะให้กูส่งโรงพักไปรายเดือนเลยใช่ไหม ว่าปีหน้าเนี่ยภาษี จราจรกลางเนี่ยไม่ต้องเอาไม่ต้องจ่ายภาษีหรอกว่ะ เอาค่าปรับเนี่ยแหละแม่งก็เลี้ยงกันรอดแล้วทั้งโรงพักเนี่ย นะ แล้วไอ้ผู้ตรวจการแผ่นดินนี่ ไอ้สำนักผู้ตรวจการแผ่นดินนี่มันทำงานอะไรวะ ตึกมันอยู่ข้างๆกับจราจรกลางเหรอมันคิดถึงนโยบายแบบนี้ออกมาได้เนี่ยกูงงจริงๆเลย ประเทศไทยวันๆแม่งมีแต่เรื่อง